สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดยันยันกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปฟังอีเถิกพร่ำพรรณนาตอนขณะที่นั่งรถไป จะไปทำวุ้งทำแว่นอะไรกับผัวของหล่อนนะคะ ฟังจับสำเนียงจับคำพูดให้ดีๆ มีอะไรแปลงๆแปลกๆในเงินที่มีการบริจาคให้แม่นก บัญชีไหนกันแน่ที่เขาเอาส่งให้ FC บริจาคเข้าไปแม่นกหรือของอีเถิก
ก็เลยวันนี้ก็เลยบอกให้
หน้าลื่นขึ้น
ลุงพาไปตัดแว่น
แบบ
ฮะ
หน้าลื่นขึ้น
หน้าลื่นขึ้นสร้างวาเนี่ย
หน้าลื่นหน้าลื่น
ไม่ยังหน้าลื่นหน้าลื่นฮะ ไม่ยังมันหมายถึงยังหน้าลื่นหน้าลื่น
เออเป็นก็คุยกันครับ
เขาสิว่าหน้ามึนบ่
เห็นก็พูดกัน
ฮะ อะไรวะหน้าลื่นหน้าลื่นหรือหน้ามึน
ไอ้พวยเดี๋ยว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 อยู่ๆมึงมาโยนขี้กูยังไงหน้าลื่นหน้าลื่นถ้าเคยพูดน่าจะเคยพูดคำว่าทำหน้าระรื่นนะคะ หน้าลึงหน้าลึงนี่ไม่ได้เคยพูดมึงนี่หูยเดี๋ยวตบบกหูหนวกอีกข้างหนึ่งเลยทะลึ่งจริงๆไอ้พวย
โดน ตอนแรกบอกให้บ่าวนุพาไปนะแต่ลุงเปลี่ยนใจพาป้าไปเอง
ร้อนทำงานไม่ได้ ลด
ออกก็ร้อนทำงานไม่ได้
อุณหภูมิลดเป็น41เลย
ร้อนมากทุกคนมันร้อนจนแบบทุกคนหลายคนจะมองว่าป้าไม่ออกมาก็เดี๋ยว FC จะบอกว่าป้าไม่รักษาหน้าตัวเอง
มีอะไรแปลกๆหรือเปล่าคะปกติ ไอ้พวยจะไม่ค่อยขับรถพาเมียไปไหน งวดนี้บอกว่าจะให้บ่าวนุพาไปแต่ไอ้พวยบอกไม่ต้องไม่ต้องมาเอง อาจจะ ไม่อยากให้บ่าวนุเข้านาก็ได้ เพราะว่าเพิ่งให้ไปพักไม่อยากจะให้เข้านาไม่อยากให้ฉวยโอกาสเข้านา ตอนนี้ดูเหมือนว่าชิโกแจแปนเนี่ย จะมีการนัดแนะกันกับบ่าวนุให้มาหาแล้วก็จะพากันเข้านาอ้างว่าเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกเขาจะเปิดขายวันที่6 เมษายนวันเกิดอีเถิกนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่2มันจะทำกันเหรอ อะไรทุกอย่างยังไม่ได้จัดไม่ได้เตรียมตรงเตาอะไรมีครบกันแล้วหรือยัง ร้อนมากทำงานไม่ได้ก็เลยขับรถไปส่งเมียดีกว่าจะได้นั่งในแอร์หรือต้องการจะกีดกันไม่อยากให้บ่าวนุเข้ามายุ่งในนาอีกแล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
นะคะสำหรับเรื่อง แม่นกนะคะ ยอดล่าสุดเนี่ยหลายคนช่วยมาก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะทุกคน ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ คนที่ โอนเข้ามาช่วยแม่นกนะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นและก็ยังไม่เกี่ยวกับของลุงของป้าที่จะให้นะคะทุกคน รถตกหลุม ก็ยอดอยู่ที่ 52,000 นะคะ 52,000 แล้วเนี่ยนะคะล่าสุดก็ขอบคุณมากๆเลยก็มีแม่ซัมมี่นะคะแม่ซัมมี่ส่งมาให้อีก
สมีน้อย
แม่ซัมมี่น้อยนะคะแกส่งมาให้ แม่นกนะคะอีก 10,000 แล้วก็ สร้างเมนนะ 5,000 นะคะเดี๋ยวก็ตามจุดประสงค์แต่ตอนนี้วันนี้มันไปเบิกไม่ได้เห็นว่า
มันอยู่ราชการ
วันหยุดราชการหรือเปล่าก็
วันที่2 เมษายนวันสำคัญ วันนี้ทุกคนใส่สีม่วงครับ
นั่นแหละนะคะทุกคนก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปเบิกให้นะคะน่ารวมยอดกับของแม่ซัมมี่แล้วก็คงจะ
นี่ใส่สีม่วงครับ
อ๋อใส่สีม่วงวันนี้ใส่สีม่วง นะทุกคน รวมของแม่ซัมมี่นะรวมเลยนะ กับยอดเมื่อกี้ก็จะ62,000ก็จะ62,000นะคะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะก็ เป็นกำลังใจให้แม่นกนะคะได้ เรียกว่าอะไรสะดวกมีความรู้สึกโล่งใจกับการที่ต้องรักษาพยาบาล
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฟังแปลงๆนะคะ อีเถิกใช้คำว่าตอนนี้ยอดเงิน ที่ช่วยแม่นกเนี่ย รวมกับนั่นนี่แล้ว62,000แต่เดี๋ยวจะไปเบิก หมายความว่ายังไงคะ ทำไมไม่ได้โอนเข้าบัญชีแม่นกน้อยแม่นกนาแกโดยตรง โอนเข้าบัญชีใครคุณจะไปเบิกได้คือโอนเข้าบัญชีคุณ ใครอยากได้บัญชีแม่นกคุณบอกก็ให้ไปติดต่อไปเข้าไลน์แอดมินของคุณแล้วเขาก็ให้บัญชีคุณใช่ไหม ทำไมถึงทำแบบนี้คะทำไมไม่ให้โอนโดยตรงไปถึงแม่นก ทำไมไม่เอาบัญชีแม่นกมาแล้วให้โอนโดยตรงไปถึงแม่นก เอาเข้าบัญชีคุณแล้วคุณค่อยไปเบิกเงินเอาเงินสดไปให้ทำไม นี่เห็นไหมคะ ไม่ ต่างอะไรเลยกับเวลาทำกฐินทำผ้าป่า แปะบัญชีวัด แต่เงินส่วนมากที่ติดต้นกันเข้าบัญชียูทูบเบอร์ทั้งหมด เงินเข้าบัญชีวัดไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เงินที่เข้ามาทางบัญชียูทูบเบอร์บัญชีพวกคุณเยอะกว่า ต้องเอาต้นกันเยอะๆไปให้เหรอ ที่คุณพูดเนี่ยมันคืออะไร ทำไมไม่เอาบัญชีแม่นกน้อย ให้เขาโอนเข้ากันโดยตรงเอาบัญชีคุณมาวางทำไมยังไม่เข็ดอีกเหรอเอาบัญชีตัวเองมาใช้เป็นร่วมกับบัญชีบริษัทเนี่ย ยังไม่เข็ดอีกเหรอ ตรวจสอบได้ไหมอย่างเงี้ย เงินที่เข้าจริงๆมันตรวจสอบได้ไหม ว่านี่คือเงินให้แม่นกน้อยเอามากลางได้ไหม ถ้าให้เขาโอนไปคุณไม่เอาบัญชีคุณมายุ่งเลย คุณบอกให้เขาโอนไปโดยตรงที่บัญชีแม่นกน้อยมันไม่ดีกว่าเหรอ คนจะครหานินทาคุณไม่ได้เลยแต่นี่ให้โอนเข้าบัญชีคุณแล้วจะรู้ไหมเงินที่เข้าอาจจะเป็นแสนๆก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้บอก60,000 กว่า ต่อไปมันอาจเอาเงินไปให้และอาจจะมีคนยังโอนมาอีกว่าที่จะให้แม่นกน้อยแต่คุณไม่ได้เอาไปให้ล่ะ มันตรวจสอบอะไรได้ไหมทำไมทำอะไรทุกอย่างมันต้องมีลับลมคมในทำให้เขา ต้องตั้งข้อสังเกตได้อยู่ตลอดชอบใช่ไหม ชอบให้เป็นประเด็นใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
นะคะก็มีFC ของเชฟยันหรือเปล่าเชฟยันส่งไลน์มาบอกว่ามี FC อยากจะ ซื้อยาให้แม่นกนะคะแบบว่า มันเป็นยาที่แบบว่ารักษาแล้วหายเลยประมาณนี้กินแล้วหายเลยอะไรเงี้ย ยาที่ราคา 40,000 บาททีนี้ป้าก็ไม่รู้ว่ายาแบบนี้มันมีจริงหรือเปล่าเพราะว่าป้าก็ตอบเชฟยันไปว่า ป้าก็ไม่แน่ใจว่ายาแบบนี้มันจะมีจริงไหมที่ทานแล้วหายเพราะว่าส่วนมากโรคแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นกำลังใจที่ของคนไข้ที่จะมีพลังใจต่อสู้กับโรคที่มันเกิดขึ้นแล้วก็การกายภาพบำบัดคือป้ามองตรงนี้ป้าก็ตอบเชฟยันไป ก็อยากให้ทุกๆคนก็ ถ้ามีความรู้ก็ตรงนี้ก็แนะนำมาก็ได้นะคะเพราะป้าก็ไม่รู้จักยาที่เขาบอกแต่มีที่ต่างประเทศ ก็เชฟยันก็
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนรูร่อง
แนะนำว่าอยากให้ป้าทำโปรเพื่อที่จะซื้อยาตัวนี้แต่ป้าก็ไม่มีความรู้เรื่องยา ลักษณะนี้นะคะป้ายังไม่ตอบเชฟยันไป
โอ้โหนี่กะหากินกันยาวๆเลยนะ ทำโปรแม่นกน้อยแล้วเดี๋ยวจะทำโปรเพื่อจะไปซื้อยา40,000นี่อีกเหรอ แล้วไอ้ยา40,000นี้ใครเอามาขาย ใครจะได้ประโยชน์จากการขายยา40,000ขวดเนี้ย มันคือยาอะไร ถ้ามันมียา40,000ที่สามารถแก้คนที่ หลังจากสโตรกแล้วมีอาการอย่างนี้ได้ แค่40,000นี่นะคะ คนก็คงซื้อมากินมาอะไรคุณมีเงินมากพอซื้อให้ตาผ่องลองกินดูสิ นี่เห็นไหมคะนอกจากจะโหนคอนเทนต์แม่นกล้มป่วยมาตั้งเป็นปีแล้วไม่ได้มีใครสนใจพอวันนี้มีประเด็นเงิน10,000โอ้โหเอากันใหญ่เลยทีนี้อู้หูจัดโปรช่วยกันใหญ่ ไอ้ คนขายโปรก็หน้าบานเลยโอ้โหสินค้ากูขายได้ขายดิบขายดี พอได้แล้วมั้ง อย่าให้มันดูน่าเกลียดคืออย่า กระหายกันขนาดนั้นอย่ากระหายวิธีการหาเงินหลอกลวงคนขนาดนั้นเลย FC จะตายห่าอยู่แล้ว พอได้แล้วมั้ง
เรื่อง เกี่ยวกับแม่นกกับลุงจิมนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ป้าจะพูดถึงดราม่านะอยากจะให้ยุติแล้วก็เพลาๆลงนะลุงจิมจริงๆก็ผิดพลาด ตรงเรื่องนี้จุดเดียวเองนะคะจุดเดียวเองที่เป็น คำพูดที่แกพูดออกไปนะกับแม่ FC นะคะ แต่อย่างอื่นแกก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรเสียแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแม่ครูแกก็ไม่สบายอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ลุงจิมได้เหมือนกันนะอะไรที่ตรงจุดที่ผิดพลาดเนี่ยแล้วก็พูด ให้ได้รู้กันเพราะว่าทำไมถึงพูดออกในข้างนอกในโซเชียลเพราะว่า FC ส่วนมากเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ายูทูบเบอร์ติดต่อกับ FC เนี่ยลักษณะไหนแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้า FC มีอะไรที่แบบว่าผิดปกติหรืออะไรนี่ก็สามารถโทรมาที่ลุงได้นะเพราะลุงเบอร์ลุงรู้อยู่แล้วแหละนะเราไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงแต่ว่านี่ก็คือประสบการณ์เหมือนกันว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยลุงกินทำตรงเนี้ยก็อาจจะไม่คิดว่าลุงป้า จะมีโอกาสได้รับรู้ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือ ด้วยอะไรก็ตามนะคะแต่มันเกิดความผิดพลาดตรงนี้เราก็ตักเตือนกันแบบเนี้ย ไม่งั้นมันก็มีคนทำข้างหลังบ่อยๆอาจจะไม่ใช่แค่ลุงจิมอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้อะไรเงี้ยก็ให้เป็น ประสบการณ์แล้วก็ข้อคิด
แปลกเนาะปล่อยมือไวจังเลยค่ะ ในวันแรกนี่โอ้โหยังบอกว่าลุงไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะเสียใจมากน้ำตาซึมน้ำตาไหล นี่พอได้ขายโปรขายดิบขายดีขายโปรแล้วแม่นกมีเงิน60,000เข้ามาแล้วนี่โอ้โห พอเถอะพอดราม่าลุงจิมไม่ต้องแล้ว ความจริงมันคืออะไร ไอ้เงิน10,000ความจริงมันคืออะไร บอกก็ต้องเอาออกมาพูดเพราะเราไม่รู้ว่าลับหลังยูทูบเบอร์พูดคุยอะไรกับ FC คุณรู้อยู่ตลอดว่ายูทูบเบอร์ของคุณอ้อนเงิน FC ยังไง กรณีคุณหญิงมันก็เคยฉาวโฉ่ออกมามีกี่ครั้งแล้วเรื่องไอ้ตาเหลืองเนี่ยคุณนันก็เคยพูดออกมาแต่พวกคุณ ไอ้เรื่องขยะคุณซุกไว้ใต้พรมตลอดแต่พอมาโดนกับตัวเองตอนนี้ดิฉันเชื่อ ว่าเรื่องเงินหมื่นน่ะไม่เป็นความจริง แต่จิมมี่ไม่กล้าเถียงไม่กล้าพูดพวกนี้ถึงได้หยุดไว เพราะถ้าบี้หนักเกินไปเดี๋ยวจิมมี่พูดขึ้นมาว่ากูไม่รู้เรื่องเว้ย พวกมึงคิดจะจัดโปรจัดจะหารับบริจาคกันเพื่อแม่นกมึงจะหาเงินกันมึงทำของมึงไปอย่ามายุ่งเกี่ยวกับกูระวัง เห็นไหมคะวันแรกๆอุ้ยไม่ได้ขึ้นมาพูดกันผัวขึ้นเมียขึ้นผัวขึ้นเมียขึ้นไอ้เรื่องนี้มันเป็นคนทำคนใกล้ตัวมันโอ้ยเหมือนกับเรื่องเปิดคลิปนั่นแหละเหมือนกับถูกแทงหลังอย่างนู้นอย่างนี้รับไม่ได้วันนี้พอเหอะพอเหอะได้เงินแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วสูเยอะๆนะเดี๋ยวถ้าเยอะเดี๋ยวพวกมันแฉออกมาว่าจริงๆแล้วพวกกูกุเรื่องขึ้นเพื่อที่จะหาเงิน ใช่หรือเปล่า ทำไมยอมไวจังเลยล่ะ วันก่อนไอ้โพยังขึงขังอยู่เลยเอาหลักฐานมาเอาหลักฐานมาน้ำตาซึมเลยนะ พอวันนี้พอ แม่ครูก็ไม่สบายอยู่วันก่อนยังเพิ่งพูดอยู่เลยว่าแม่ครูจะต้องไปรักษาพยาบาลอะไรมากมายล่ะ ก็มีบำเหน็จบำนาญไม่ใช่เหรอเป็นข้าราชการเนี่ย ต้องมีค่ารักษาพยาบาล รัฐบาลดูแลอยู่ไม่ใช่หรือ จะเก็บเงินไว้รักษาคนข้างตัวแล้วแม่นกกลางไม่ใช่คนข้างตัวเหรอ หรือกลัวความลับระหว่างแม่นกกับ จิมมี่จะหลุดออกมาว่าตกลงสองคนนี้เขาตึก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 อะไรกันหรือเปล่า อย่างนั้นใช่ไหม จิมมี่ถึงได้ไปมาหาสู่ตั้งแต่แม่นกไม่สบายคนที่ไปหาบ่อยที่สุดคือจิมมี่ แต่ขณะที่พวกคุณไม่ได้สนใจเลย แต่พอเห็นเป็นจังหวะว่าเอ้ยเปิดโปรเว้ยเปิดโปรเว้ยอู้หูห่วงแม่นกทุกคนบอกอุ้ยวันนั้นตกใจมากน้ำตาไหลอุ้ยทุกคนกลัวมากเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง ตอแหล
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนก็แล้วกันนะส่วนก็เห็นช่องนั้นหนักๆก็จะมีช่องขยี้ข่าวนะเอาซะ กระนำบันไว้เลยก็จะบอกว่า ป้ากับลุงเนี่ยถึงแม้ว่าจะติงลุงจิมจะว่าลุงจิมนะคะแต่ลุงจิมก็ยังเป็น เพื่อนเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่นาอยู่นะคะทุกคนเพียงแต่ว่านี่คือประสบการณ์ที่อยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนได้รู้ว่าการ ลุงบอกเขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วมันเป็นขยี้ข่าวแล้วเป็นอะไร เป็นใครบอกเจ้าแล้ว อย่าไปขยี้มากนะอย่างน้อยๆก็คือเคยอยู่ร่วมกันส่วนการติงกันการเตือนกันหรือว่าเขาเรียกว่าการเตือนภัยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะพูดอยู่แต่การพูดเอาจนแบบ มากเกินไปมันก็ นึกถึง ความหลังเก่าๆด้วยนะถึงป้าพูดเนี่ย ป้าก็ คือความเป็นสิ่งที่ลุงป้าควรจะพูดเพราะมันเจอกับตัวกับลุงกับป้าเอง
คุณติงไอ้นาทีได้เหรอ มันหิวเงินหิวคอนเทนต์ขนาดนั้นน่ะ มันทำคลิปรัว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 มาลุงจิมมี่ไม่ควรทำเลยลุงจิมมี่ไม่น่าเลยเรื่องเดิมเรื่องเดียวกันแป้งทำ3คลิป เรื่องนี้ที่พวกคุณจบวายอาจจะเป็นเพราะว่าพวกคุณจริงๆต้องการจะซ่อนแม่นกแต่ปรากฏว่าไอ้นาทีมันเอาไปทำคอนเทนต์ซะแล้วเห็นกันแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก เงินรักษาพยาบาลมันไม่ต้องไปรักษาพยาบาลอะไรบ้าง ออกกำลังกายไปทำกายภาพไปอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้มีราคาแพงอะไรมากมายไม่ใช่หรือ จะไปนึกถึงอุ้ยเดี๋ยวจะทำโปรซื้อยา40,000จะ พวกมึงทำมาหากินกันหนักเกินไปหรือเปล่า ขยี้คอนเทนต์กันขนาดหนักตอนนี้ต้องรีบบอกให้ทุกคนเบาเบาได้ก็เบาฉันได้มา60,000แล้วพอแล้วเบาได้ก็เบา พวกคุณทำมาหากินอะไรกันเนี่ย ปล่อยให้แต่ละคนแต่ละคนจิมมี่เองก็ไม่อยากให้ใครเบาหรอกมั้งเพราะว่าเดี๋ยวจิมมี่ก็จะออกมาเคลียร์ดราม่าได้ไปอีก30,000วิว วนเวียนกันอยู่แต่เรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยสร้างคอนเทนต์ เดี๋ยวต่อไปเรื่องไหนอีกล่ะจะไล่ใครออกอีก ไทยบ้านนอกไหมไทยบ้านนอกก็โดนหางเลขไปด้วย สนุกเนาะ ออกมาพูดชี้เป้าให้คนไปด่าจิมมี่ให้คนไปด่าโอสตอรี่สารพัดสารเพแล้วตอนนี้บอกพอเหอะพอเหอะฉันได้เงินและขายโปรได้และพอเหอะ ดูแล้วรู้สึกว่าคุณก็ไม่ต่างอะไรกันกับไอ้ขาหมูเลวพอๆกัน